เรามาคุยกันถึงเรื่องด้านมืดของความรักกันบ้าง ความรักมันมีด้านมืดอย่างไรคะคุณโพ
อืมด้านมืดที่น่าสนใจที่สุดเกี่ยวกับความรักเนี่ยคุณเวคือต้องมาเล่าเรื่องงานวิจัยก่อนจากอเมริกานะครับ คืองานวิจัยจากอเมริกาเนี่ยครับเขานำคนนะครับ คนคู่รัก สิบสอง คู่ ยี่สิบสี่ คนเนี่ยไปเข้าเครื่อง เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ หรือว่าเครื่องสแกนสมองเนี่ยครับ ปรากฏว่าเขาก็พอไปเข้าแล้วเขาก็ดูว่าเออแบบแผนหรือว่าตัวเนื้อสมองเนี่ยมันมีการทำงานอย่างไรใช่ไหมครับเขาก็ศึกษาไปไม่ได้คิดอะไรมาก หลังจากที่เขาศึกษาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยปรากฏว่าสิ่งมหัศจรรย์หรือว่าสิ่งที่น่ากลัวก็คือว่าเขาเอาแบบแผนเนี้ยไปเทียบกับนะครับไฟล์ข้อมูลของสมองคนอื่นๆทั้งหมดที่เป็นสมองของคนทั่วไปแล้วก็สมองคนที่มีปัญหาทางจิตด้วย ปรากฏว่าเขาพบว่าสมองคนที่กำลังมีความรักนะฮะแบบโอ้กำลัง in love มากๆเนี่ยไปเหมือนกับคนที่ติดยาเสพติดครับ
ติดยาเสพติด
คือ
โอ้ my god
ใช่แล้ว ใช่แล้วฮะ
ทำไมคะ ความรักมันได้รับสารอะไรคล้ายๆกับยาเสพติดเหรอคะ
เหมือนกันเดะเลยครับคุณอูเป้คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าต่อมที่ชื่อว่า pituitary gland เนี่ยฮะเป็นต่อมฮอร์โมนเนี่ยมันจะนะครับหลั่งสารออกมาก็คือสารฟีโรโมนซึ่งเราคงเคยได้ยินกันละแล้วก็อีกสารหนึ่งที่เราเคยคุยกันมาแล้วแน่นอนคือโดพามีนครับคุณอูเป้ซึ่งเอโดพามีนเนี่ยนะฮะมันเป็นสารความสุขแต่ว่ามันไม่ใช่ความสุขปกติสิฮะมันเป็นความสุขที่เกิดจากแบบความแบบความสำราญความอยากคือเหมือนว่าเป็นความสุขที่เวลาที่เราสมมุตินะเราติดโคเคนแล้วเราแบบโอ้โหโคเคนมันทำให้เรามีความสุขมากๆเลยเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยสมองเราเนี่ยหลั่งสารโดพามีนออกมามากมายมหาศาลที่น่ามหัศจรรย์ก็คือว่าเวลาที่เราขาดคนรักไปเนี่ยนะฮะสมองมันก็นะครับทำงานเหมือนเวลาที่เราขาดยาเสพติดนะครับไม่เชื่อลองสังเกตนะฮะตอนที่เราสาวๆเนี่ยคุณเป้เคยมีอารมณ์แบบนี้ฮะแบบว่าโอ้โหเราอยากอยู่กับคนที่เรารักอ่ะแบบเรากระวนกระวายเราแบบอาจจะบางทีนอนไม่ค่อยหลับหรือว่าบางทีก็แบบไม่ค่อยนึกถึงอย่างอื่นนึกถึงแต่เขาเงี้ยคุณเป้เคยมีอารมณ์แบบนี้ไหมฮะ
จะขอแก้นิดนึงว่าตอนนี้ก็ยังสาวอยู่นะคุณโพ
อ๋อไม่ไม่ครับ
บอกว่าสมัยสาว
โอ้โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ก็ ในในช่วง
โอ้
สองวันก็คิดแบบอ้าวเจอคนนั้นจังเลยผู้ชายดูดีดี ดีมากล่ะค่ะ
อ่าฮะผู้ฟังอย่าเข้าใจผิดนะครับผู้ฟังอย่าเข้าใจผิดผมก็ยังสาวอยู่นะฮะก็นะครับ
ค่ะ
อารมณ์แบบนี้อารมณ์แบบนี้มีกันนะครับมีกันทุกคนแหละฮะพูดถึงไม่ว่าจะเป็นใครเพศไหนชาติใดซึ่งไอ้แบบนี้แหละครับคือสิ่งที่ทำให้สมองของเราเนี่ยไปคล้ายกับคนที่ติดนะครับไม่ว่าจะเป็นโอ้โหยาเสพติดทั้งหลายแหละฮะโคเคนเฮโรอีนนะกัญชาอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเวลาที่สมองเราเนี่ยไปคิดว่าเราจะต้องมีความสุขจากการที่ได้อยู่กับเขาเท่านั้นหรือเธอเท่านั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการติดคนรักไม่ต่างจากติดยาและที่สำคัญที่สุดด้านมืดที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่าเวลาที่คนเราเนี่ยนะฮะนักนักจิตวิทยาเขาพบว่าขาดจากยาไปหรือที่เรียกว่าการลงแดงหรือว่าขาดบุหรี่หรือขาดแอลกอฮอล์เนี่ยเราจะกระวนกระวายกินข้าวไม่ลงแล้วก็แบบเหมือนกับโอ้โหอยากทำร้ายตัวเองอยากแบบบางทีอารมณ์หงุดหงิดบางคนฆ่าตัวตายคุณคุ้นไหมครับคุณเป้เหมือนคนอกหักไหม
อืม อืม เหมือนเลย
เออนี่แหละครับคนเวลาเราขาดยาเสพติดหรือเราขาดคนที่เรารักไปเนี่ยนะฮะถ้าเรารักหรือหลงเขามากๆเนี่ยไม่ต่างกันเลยครับอาการคนขาดยาคนขาดสิ่งเสพติดอ่ะอืม
อืม อ๋อ แล้วอย่างนี้คือถ้าเราจะโยงเรื่องราวสมมุตินะคุณภูว่าคนคนนี้เป็นคนที่โหยหาความรักอาจจะเป็นวัยเด็กพ่อแม่ไม่ใส่ใจหรือว่าโตขึ้นมาก็แบบเราไม่ได้รับความรักจากเพื่อนจากแฟนจากสังคมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหันไปพึ่งยาเพราะว่าไอ้ยาเนี่ยมันให้สารที่ทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับความรักขึ้นมามันเป็นไปได้ไหมคะ
อืมผูกโยงได้น่าสนใจมากๆคุณเป้อันนี้ต้องบอกว่าใช่แน่นอนครับเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยครับคนเราเวลาที่คือเขาเรียกว่าไอ้ความ internal security หรือว่าความมั่นคงภายในใจของเราเนี่ยนะฮะคือ
อืม
ถ้าความมั่นคงภายในใจของเราน้อยอย่างเช่นว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราถูกคุณพ่อหรือคุณแม่ทิ้งหรือว่าทั้งสองท่านทิ้งเราไปหรือว่าเรามีปัญหาครอบครัวเนี่ยบางคนเนี่ยเขาสามารถที่จะพลิกสถานการณ์แล้วเป็นคนที่ไม่มีเขาเรียกว่าหัวใจไม่มีปัญหาก็มีนะฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมตีว่าสักแปดหรือเก้าในสิบเนี่ยมักจะโตขึ้นมาแล้วโหยหาความสุขบางอย่างที่อยู่นอกกายอย่างเช่นอย่างที่คุณรูเป้บอกเมื่อกี้คือยาเสพติดเพื่อนนะครับหรือว่าอ่าไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดนี่หลายขนาดนะครับอาจจะเป็นไม่ใช่อาจจะเป็นสารเสพติดหรืออาจจะเป็นพฤติกรรมก็ได้อย่างเช่นการติดเกมหรือว่าการติดการเที่ยวกลางคืนนะครับเพราะว่าผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งที่โอ้โหเขาเขาโหยหาความรักนะฮะเป็นผู้หญิงนะฮะโหยหาความรักจากการที่เขาไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ตอนกลางคืนเนี่ยเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยครอบครัวเขาไม่อบอุ่นนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้เข้าใจยากนักเพราะว่าถ้าเราขาดความสุขตอนเด็กๆเนี่ยเหมือนเหมือนกับว่าหัวใจเราเนี่ยมีรูโหว่เนี่ยเราย่อมอยากเติมให้มันเต็มตอนที่เราโตขึ้นไม่ว่าจะด้วยยาด้วยพฤติกรรมหรือว่าด้วยคนที่เราคิดว่าเราหลงหรือเรารักเขาอะครับ
อืมนะคะทีนี้ล่ะพอมาถึงเรื่องของความรักที่บางคนอาจจะเสพติดเกิน limit คือเหมือนกับว่าขาดเธอไม่ได้จนถึงขั้นแบบอารมณ์โรคจิตอ่ะเคยเคยมีประเภทแฟนๆบางคนอาจจะเพื่อนเคยเล่าว่าโอ้โหไม่เจอไม่ได้คือจะร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายต้องเจอต้องโทรหานะคือมันเหมือนเป็นรักขึ้นสมองอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคุณเป้เรื่องอาการรักขึ้นสมองเนี่ยไม่ได้น่าแปลกนะฮะเพราะว่าถ้าเราลองดูในข่าวหน้าหนึ่งทุกวันนี้คนที่ฆ่ากันตายเนี่ยฮะฆ่ากันตายเนี่ยน่าตลกนะเพราะความรักเนี่ยเยอะมากนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นว่าหึงหวง
ค่ะ
<laughs> บางทีก็ไปโดนนอกใจหรือโดนหักอกหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เลยต้องไปฆ่าอีกฝ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะไออาการรักขึ้นสมองเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยแล้วก็ตั้งแต่โบราณมาตั้งแต่สงครามเมืองทรอยเมืองทรอยนะฮะหรือว่านะฮะของประวัติศาสตร์ของเราเองนะครับที่กรุงแตกอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยฮะก็เป็นเพราะว่ามีเกิดการหลงหรือรักมากเกินไปจนตามืดบอดทีนี้คำถามก็คือว่าเอ้ยแล้วเราจะแก้หรือว่าบรรเทาอาการรักขึ้นสมองได้อย่างไร
ค่ะ
ก็คือต้องบอกเลยครับว่าถ้าเกิดเราไปยับยั้งหรือหักห้ามความรักทันทีเนี่ยผมบอกจริงว่าทำไม่ได้ถูกไหมฮะโอ้ยยังไปบอกคุณปูเป้อย่างเงี้ยว่าโอ้สมมติคุณปูเป้กำลังรักหรือหลงใครมากๆเนี่ยครับผูกพันมากแล้วอยู่ดีผมมาบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องไปรักเขาหรอกไอ้เบาๆหน่อยอาการเนี่ยอย่าไปหลงเขามากเลยโอ้มันเป็นเหตุผลนะครับมันเรื่องของหัวใจมันใช้เหตุผลไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมแนะนำเนี่ยขอแนะนำเนี่ยก็คือว่าให้รักแต่ให้เรียนรู้จากความรักของเราด้วยนะครับ
อืม
หมายความว่า เวลาที่เรารักแล้วเนี่ยหลายครั้งอ่ะความเจ็บมันก็จะมาคู่กันแหละไม่ว่าจะจากการที่เราต้องแบบโอ้โหเขาไม่โทรหาเราหรือว่าเขาทิ้งเราไปหรือว่าเขาไม่ตอบเมสเสจหรือว่าไม่ไม่ไม่ได้อยู่กับเราเป็นอาทิตย์หรืออะไรก็แล้วแต่ ให้เราลองเรียนรู้จากตรงนี้ว่าเฮ้ยทำไมเราถึงเจ็บมากอ่ะทำไมเราถึงต้องแบบทุกข์ขนาดเนี้ยมันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยชีวิตเราเนี่ยไม่สมบูรณ์หรือเปล่า
อืม
มันเป็นเพราะว่าหัวใจของเราเองเนี่ยมันไม่แข็งแกร่งหรือเปล่าแล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเราอยากใช้ชีวิตแบบเนี้ยไปตลอดเวลาเหรอไปจนตายเหรอถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยขอให้เราค่อยๆฝึกได้ฮะอันนี้ผมขอรับรองเพราะว่าผมเองก็เคยเป็นคนที่เป็นแบบนั้นคือผมเองก็เคยเป็นคนที่อ่อนแอมากเรื่องความรักแต่ว่าหลังจากที่เจ็บแล้วก็เรียนรู้จากความทุกข์จากความเจ็บเรื่อยๆเนี่ยว่าอ๋อโอเคเราเข้าใจละว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความรักเนี่ยธรรมชาติของมันคือความไม่แน่นอนมันไม่แน่นอนสิ่งที่แน่นอนสิ่งเดียวเนี่ยก็คือใจของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราฝึกใจของเราเนี่ยให้มั่นคงแล้วก็แข็งแกร่งโดยการสร้างตัวเองให้มีคุณค่าไม่ว่าจะด้วยการทำสิ่งดีๆให้กับโลกสังคมหรือตัวเองเนี่ยดูแลตัวเองอย่างดีเนี่ยมั่นใจว่าต่อให้มีคนมาทิ้งเราไปอ่ะเราก็เจ็บครับแต่เจ็บแป๊บเดียว
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะ คือต้องบอกว่าความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ เพราะมันไม่ได้อยู่ที่เราคนเดียว มันขึ้นอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่งด้วย ไม่ว่าจะเป็นคนหรือหมาหรือตัวอะไรก็ตามแต่ใช่ไหมคุณภูเหมือนกับ
ใช่แล้วครับ
เขารู้สึกดีร่วมกันอ่ะเราก็จะทำให้มันยืนยงได้ แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกดีฝ่ายเดียวแล้วเขาก็ไม่ได้ให้กลับมาเหมือนกัน มันเป็นสิ่งที่เราไปบังคับเขาไม่ได้ว่ารักฉันรักฉันมันทำไม่ได้
อืมไม่ได้ครับไม่ได้
นะ
ก็คุณปูเป้คิดดูหัวใจตัวเองเรายังควบคุมให้หยุดเต้นไม่ได้แล้วเราจะไปคุมหัวใจคนอื่นให้มาเต้นเพื่อเราได้อย่างไร
อ๋อคมกริบคมกริบค่ะอ้าวตอนนี้นะคะ เราต้องการคุณผู้ฟังที่วันนี้อาจจะอยู่ในห้วงของความรัก แล้วก็อยากจะไปทำบงทำบุญอะไรอย่างนี้
อืม
วันวิสาขบูชาแต่บางคนอาจจะเหี่ยวใจ เพราะว่าความรักมันขึ้นสมองกระวนกระวายนอนไม่หลับอยากจะโทรมาปรึกษาอะไรยังไง ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาคุย
ครับ
Met Bangkok, Bright.